ส่วนเท้งเนี่ยนะหลังจากที่แก้หนึ่งหนึ่งสองบอกว่าแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่มีแล้วนะ และพร้อมจะร่วมรัฐบาลกับทุกพรรคยกเว้นเพื่อไทย ดิฉันบอกว่านี่ปรึกษาที่บ้านมายังอ่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะกิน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 ยาเขย่าขวดหรือยังไอ้เท้ง มึงถามเพื่อไทยเขาหรือยังเขาจะเอากับมึงไหมเนี่ย แหม ยกเว้นเพื่อไทย คือไม่ต้องถามเพื่อไทยละฮะมึงถามทุกพรรคกันแล้วกันว่าเขาเอากับมึงไหม คือดิฉันก็ขำมากอะค่ะ ถามหรือยัง ว่าเขาจะร่วมด้วยไหม ถ้าเขาอยากร่วมรัฐบาลกับมึงเนี่ยนะคะเขาก็คงไม่ยอมถูกด่าว่าตระบัดสัตว์หรอก อย่ามามั่นหน้ามั่นโหนกดีจะบอกเลยนะคะบอกว่าไม่ต้องมามั่นหน้ามั่นโหนกมาด่าเขาละค่ะดีใจกับพวกมึงด้วยนะคะวันนี้พวกมึงก็มีนะคะตระบัดสัตว์เป็นของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว ถอยทำไมฮะ ยืนยันต่อไปดิก็ไหนว่าเป็นจุดยืน นะใช้ไปเลย แล้วที่สำคัญศาลไม่ได้ห้ามไม่ต้องยกศาลมาอ้าง อยากทำอะไรทำสิฮะ ถอยทำไมไม่ต้องถอยเดินหน้าดิ ไหนบอกว่าไม่มีเกียร์ถอยไง นะคะ ส่วนพวกที่เข้ามาอยู่ในนี้นะฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าที่นี่ไม่ได้จุดธูปเชิญ นะคะ เข้ามาทำไมอะคะถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่เข้าหูฟังแล้วไม่เข้าหูมึงจะทนฟังทำไมคะแล้วต้องมาเม้นอะไรให้คนเขาไปให้คนเขาไปอะไรอย่างนี้คือเป็นโรคอะไรเป็นเป็นโรคจิตเหรอ นะอยากคืออยากจะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็ก็ในนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่เขาคิดยังไง ขอโทษนะคะมึงไม่มีที่ไปกันแล้วเหรอ นะคะ มึงไม่มีที่ไปกันแล้วเหรอคะไม่ต้องไปสนใจไอ้ภูผาหมอกหรอคะปล่อยมันเถอะค่ะ นะ ก็มีปัญญาทำได้อยู่แค่นี้แหละค่ะ คือดิฉันเป็นผู้หญิงนะ หน้าตาก็เห็นหมดแต่ไอ้ลูกผู้ชายหน้าแม่งก็ไม่ให้ไม่เห็นแล้วออกมาเม้นมาพูดหาอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีราคาหรอกค่ะ แล้วมึงเนี่ยพูดจริงๆนะฮะมึงไม่อายบ้างเหรอคะ มึงเที่ยวออกมาพูดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวหน้ามึงมึงก็ไม่ให้เขาเห็น นะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยจริงๆไม่ได้เชิญมึงแต่ถ้ามึงอยากเข้ามา มึงก็เข้ามาเถอะค่ะแล้วถ้าเกิดอยากพูดอะไรแล้วคนเขาอะไรมึงมึงมึงก็ต้องยอมค่ะแค่นั้นเอง นะคะ โรคจิตอะค่ะจะเข้ามาให้เขาด่าก็ตามสบายใจ ล่าสุดนะคะ เวลาที่เขาพูดนะบอกว่าเขาเนี่ยหลอกคุณไปตาย พอถึงเวลาเขาก็กลับไปจับมือไปจุบจุบจุบปากกันนู่นนี่นั่นดิฉันถามว่า คนที่หลอกประชาชนออกไปตายเนี่ยใคร นะคะ ดิฉันบอกว่าเวลาที่พวกคุณต้องการฐานเสียงต้องการคนที่ไปเป็นมวลชนให้คุณ นะหรือคนที่เป็นพวกกลุ่มมวลชนให้คุณเนี่ยทำให้คุณเนี่ยได้รับความสำเร็จหรือได้อย่างใจคุณก็จะยกย่องว่าเขาเป็นวีรชน หากินกับเขาโหนคำว่าวีรชน นะคะแต่ไม่เคยทำอะไรให้เขาเลย พรรคเพื่อไทยเนี่ยฉันบอกว่าเพราะเขาเห็นแก่คำว่าวีรชนเขาเห็นแก่คำว่ามวลชนฐานเสียง เขาถึงได้โดนพวกคุณเนี่ยนะประนามหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้ดึงพรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ต่างๆนานา เวลาต้องการที่จะให้คนเข้าไปสนับสนุนตัวเองก็บอกว่าเขาเป็นวีรชนยกย่องให้เขาเป็นนักสู้ แต่พอนักสู้หรือวีรชนเหล่านี้ไม่เอามึง ยังกลับมาเลือกเพื่อไทยก็ไปดูถูกว่าเขาถูกหลอก ถูกหลอกพาไปตายอันนี้จะบอกเลยนะคะว่า ทักษิณไม่เคยออกมาเรียกให้ใครเนี่ยนะคะออกไปชุมนุมให้เขา คนที่เรียกมวลชนออกไปแล้วทำให้เกิดมีการบาดเจ็บล้มตายเป็นใครมึงก็ด่าให้ถูกๆนะพอกลุ่มคนเหล่านี้ มึงโหนเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเขาไม่ได้ ไม่สามารถดึงเขาออกจากการสนับสนุนพรรคเพื่อไทยได้มึงก็ไปเหยียดว่าเขาโง่เป็นขี้ข้าทักษิณ นะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าคนคนอย่างพวกมึงนี่แหละที่ไม่มีราคา เพราะทุกครั้งไม่ว่าจะสำเร็จหรือหรืออ่าล้มเหลว พวกมึงก็ไม่เคยนึกถึงมวลชนที่เขาออกมาต่อสู้ ซึ่งอันดับแรกเลยของการออกมาต่อสู้ของคนเสื้อแดงก็คือเรียกร้องประชาธิปไตย เพราะในการ รัฐประหารไม่ว่าจะเป็นสี่เก้าหรือห้าเจ็ด มันเกิดจากอะไรล่ะ มึงไปดู นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าวีรชนไม่ต้องมายกย่องนะคะพวกกูพี่น้องกูหรอก เพราะว่าในความรู้สึกของพวกกูเนี่ยพวกเขาเป็นวีรชนนะคะตลอดเวลาไม่เหมือนพวกมึง นะคะ ส่วนที่บอกว่าระบอบทักษิณอย่างนั้นอย่างนี้ระบอบทักษิณพาคนไปตายดิฉันบอกว่าระบอบอะไรเหรอคะ คนที่พาคนออกไปในแต่ละครั้งเป็นใครมึงก็ไปแหกตาดูค่ะ แค่นั้นเองไม่ต้องคิดเยอะ นะ ส่วนบางบางบางทีดิฉันบอกว่าไอ้พวกนักจัดรายการพิธีกรคือสื่อต่างๆเนี่ย นะ มาแขวะผู้นำว่า ทำไมไม่ไปจับมือกับคนนั้นคนนี้ไปจับมือกับคนนี้คนนั้นทำไมในขณะที่ตอนสมัยรัฐบาลเศรษฐาเนี่ย เขาเดินทางไปต่างประเทศดีลกับคนนั้นคนนี้ก็ไปหาว่าเขาเนี่ยนะคะ พูดง่ายๆว่าเป็นนกไร้รังบินไปหาอะไรนู่นนี่นั่นหาว่าเขาไปเดินทางไปต่างประเทศทำไมบ่อยๆใช้งบประมาณนู่นนี่นั่น เอามาวันนี้ก็เสือกมาพูดอีกค่ะว่าทำไมไม่ไปจับมือกับสิงคโปร์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันบอกว่ามึงลืมไปแล้วเหรอคะว่าทักษิณเขาไม่ได้ไปเสนอหน้าเสนอตัวให้กับ อันวา เขาเห็นความสามารถเอง นะคะ ยังมีกลุ่มคนปากหมาอย่างพวกมึงเนี่ย เพราะฉะนั้น ถ้าเขาแคร์มึงเขาไม่ต้องทำอะไรค่ะ นะ ประเทศไทยตอนนี้นะคะดิฉันบอกว่านอกจากเราจะเจอสลิ่มเฟสหนึ่ง นะฮะสลิ่มเฟสสองเนี่ยดิฉันบอกว่ามันค่อยๆก่อตัวขึ้น นะหลังจากที่มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งชนะเลือกตั้งแล้วไม่ได้เป็นรัฐบาลก็พูดแม่งอยู่นั่นน่ะ บางทีมาเม้นเนี่ยนะคะตอนที่ฉันไลฟ์สด อ่ะ แล้วพรรคกูเนี่ย ได้เอ่อได้ที่หนึ่งทำไมไม่ได้เป็นรัฐบาล โง่หรือฉลาดคะแล้วทำไมต้องถามกูคะมึงก็เข้าไปหาข้อมูลสิคะมาถามกูทำไมกูไม่ได้เป็นพรรคเพื่อไทย นะ อ่ะ อย่างอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือนิพิษนิพิษตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นประชาธิปัตย์แล้วนะคะ แล้วก็เป็นนักการเมือง ยังเป็นนักการเมืองแล้วก็ยังเป็นความเป็นพรรคนักกฎหมาย เมื่อหลายวันก่อนก็ออกมาฟาดทักษิณตอนนี้ก็มาพูดอีก กรณีของการที่รัฐไทยนะคะ มาพูดทำนองว่าทำไม รัฐบาลไทยไม่ช่วยเหลือ ลูกเรือประมงที่ถูกเมียนมาจับไป นะเป็นห่วงเหลือเกิน นะทั้งทั้งที่เขาเพิ่งถูกจับไปไม่นานเนี่ยกรณีอย่างนี้ต้องไม่ลืมนะคะว่าถ้าคนของเขาลุกล้ำหน้าน้ำเรามาเราก็จับค่ะ เราไม่ได้ทำเป็นไม่เห็นให้เขามากอบโกยเอาทรัพยากรของเราไป นะทีนี้ในการดำเนินการตรงนี้มันต้องใช้วิธีทางการทูตค่ะมึงจะต้องเอาเรือไปรบกับเขาหรือไปยิงเอาทหารเอาลูกหลานชาวบ้านไปสู้รบกับเขาเพราะลูกเรือประมงเหรอคะ มันมีวิธีเยอะแยะที่จะเจรจา อย่ากระแดะมาห่วงเลยค่ะเพราะว่ารัฐบาลดูอยู่เรามีกระทรวงการต่างประเทศ นะฮะแล้วเราก็ยังมีหน่วยงานหลายหน่วยที่รอดูอยู่ ซึ่งการเจรจาหรือการทำงานอะไรแบบอย่างนี้มันไม่ได้เช้าไปเย็นกลับค่ะมันก็ต้องทำต่อให้เขาต้องเรียกค่าไถ่เราเนี่ยนะคะเราก็ต้องเอา สุดท้ายมันก็จะต้องจบลงที่การเจรจาค่ะมึงจะยุยุให้ประเทศไทยไป รบกับเขาเหรอคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยมึงเป็นห่วงลูกเรือประมงเหลือเกินนะคะจำได้ไหมครั้งหนึ่งอ่ะ พรรคพวกของมึงอ่ะโดยเฉพาะมีสมาชิกพรรคมึงอ่ะไปกับสมคิดอ่ะไปกับอ่าวีระแล้วก็ราตรี ลุกล้ำเข้าไปในเขตเขาโดนเขาจับไปขังคุกเปโซอ่ะ จนกระทั่งคนของมึงเนี่ยนะผมบนหัวเยอะๆถูกแมลงสาบกัดจนออกมาหัวโกรนไปหมดอ่ะ มึงก็ช่วยออกมาจากคนของมึงค่ะวีระราตรีมึงก็ปล่อยให้ติดคุกจนกระทั่ง นะคะฝ่ายเรานี่แหละไปเจรจาแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วก็มาแอคอาร์ตหาแดกอยู่ตรงเนี้ย ตอนนั้นกูไม่เห็นมึงจะสนใจ หรือคิดจะไปช่วยเหลือวีระราตรีเลยตอนที่ไปอยู่ที่เขมรน่ะ ไปติดคุกไปติดคุกเอ่อเขาเรียกอะไรนะคุกขี้ไก่ ก็เห็นเจรจาช่วยแต่คนของตัวเองออกมานะคนคนนั้นทุกวันนี้ผมยังไม่ขึ้นเลยค่ะ คือกลัวจนหัวโกรนน่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกระแดะมามาห่วงคนนั้นคนนี้ค่ะเพราะว่าคนของมึงเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมึงยังมึงยังไม่ไม่นี่เลยมึงยังทิ้งเลย นะคะ วันนี้นะคะดิฉันบอกว่าคงไม่ได้พูดอะไรเยอะ ประเด็นต่างๆที่กำลังต่อล้อต่อเถียงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดนายกรู้ไหมคะว่านายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยนะคะชุดที่เขาใส่ทุกชุดเนี่ย มึงไปมองแค่ว่าไอ้นั่นไอ้นี่เอาข้างบนมาอยู่ข้างล่างแต่งตัวไม่ดูตัวเองทำไมต้องใส่อย่างนั้นอย่างนี้ นายกรัฐมนตรีวันนี้นะคะไม่ได้เอาเงินเดือนนะคะ แล้วเห็นไหมคะว่าเขาแจงบัญชีทรัพย์สินมาเขามีหมื่นกว่าล้าน คนมีเงินหมื่นกว่าล้านจะใส่เสื้อผ้าแบรนด์ดังราคาขนาดไหนก็ได้ ทำไมต้องใส่เพื่อผ้าไทยให้มึงด่า การที่